สถานีวิทยุเมืองนาไกา่ได้ทำการปรับปรุงยกระดับพร้อมเปิดน้ำใจอย่างเป็นทางการพิธีเปิดการนาำใจและเอาอากาศของสถานีวิทยุเมืองนาไกา่แขวงขมวนได้จัดขึ้นในวันที่5กันยายน2 0 0เป็นเกียรติข่วมมีท่านอดุดสุดาพรเจ้าแขวงแขว,วงขมวนท่านสวรรคน์รัฐสมนตรีหองรัฐมนตรีกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวท่านนางบัวกาแก้วมณีเจ้าเมืองเมืองนาไกา่ มีผู้ต่างหน้าจากบริษัทไฟฟ้าน้ำเทินสององค์การสหประชาชาติเพื่อการพัฒนาประจำลาวกรมสื่อมวลชน,นกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวพร้อมโดยพักส่วนที่เกี่ยวข้องขันศุนกลางขันเขวงและขะแนงการต่างๆภายในเมืองเขาห่วมสถานีวิทยุเมืองนาไายแม่นได้รับการสร้างตังขึ้นในปี2012ในคืนความถี่ FM 98.0เมกะเฮิร์ตมีกำลังส่ง1 0 0สาวัตด ซึ่งสามารถออกอากาศกวุมเอา85ส่วนหอยของพื้นที่ทั่วเมืองพักและรัฐบาลก็คืออำนาจการปกครองในแต่ละขั้นเห็นได้ความสำคัญในการเห้หนาทีเป็นกระบอกเสียงอันแหลมคมของพักในการโฆษณาเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารแนวทางนโยบายต่างๆของพักจึงมีความจำเป็นปรับปรุงและยกระดับวิทยุเมืองนาการภายใต้โครงการสนับสนุนการมีส่วนห่วม โองประสาชนผ่านวิทยุสุ่มสนโดยได้รับทุนสนับสนุนจากบริษัทไฟฟ้า,ฟาน้ำเทินสองและองค์การสหประชาชาติเพื่อการพัฒนาในมูลค่าส่งเดสดอลดาล์สหรัฐในนั้นบริษัทไฟฟ้า,ฟาน้ำเทินสองจำนวน,นหกสิบน้อยและองค์การสหประชาชาติเพื่อการพัฒนาประจำราวสี่สิบโนอยโดยมีระยะในการจัดตังปฏิบัติโครงการสามปีเริ่มแต่เดือนกัญยาปีสองพันสิบเก้าหาเดือนสิงหาปีสองพันสิบสองซึ่งในนั้น แม่ได้ยกระดับเครื่องส่งจาก1นึ่งวัตมาเป็น1นกิโลวัต์สามารถออกอากาศกวามเอาห้อยส่วนห้อยของพื้นที่ในทั่วเมืองและบางส่วนของเมืองอ้อมข้างพร้อมทางต่อเติมอาคารของสถานีวิทยุสร้างห้องเครื่องส่งห้องออกอากาศประกอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆปัปรปุงตึกงอาคารห้องอัดเสียงของศูนย์บ้านหนองบวัวคำพร้อมจัดฝึกอบรมการผลิตรายการฝึกอบรมการคุ้มครองเทคนิค และการบริหารให้โคซกห้องการอมข้างและบรรดาอาสาสมัครบ้านที่เข้าห่วมจัดรายการจุดประสงค์หลักของโครงการแมนเพื่อช่วยเหลือวรงงานพัฒนาสุมสนของเมืองนากายโดยปรับปรุงการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเพื่อเห็นให้ประชาชนอยู่เขตหงางไกิโศกในเมืองได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในพิธีครั้งนี้บรรดาต่างหน้าจากกรุงไฮทึนได้มีคำเห็นว่า การเปิดน้ำไซสถานีดังกล่าวเป็นการประกอบส่วนเพื่อบรรลุเป้าหมายพัฒนาแบบยืนยงในปี2030นอกนี้ยังได้ออกอากาศหลายรายการที่มีหัวข้อเกี่ยวกับการศึกษาสุขภาพกสิกรรมสิ่งแวดล้อมและอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อกับการำดำรงชีวิตของประชาชนท่านสวนรรค์คลัตสมนตีหองรัฐมนตรีกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้กล่าวว่า กุญแจที่สําคัญในการสร้างความเยืนยงให้แก่วิทยุซุมโซนเมืองนากายแม่นการประกอบส่วนและการมีส่วนห่วมอย่างห้าวหันของซุมโซนประกอบโดยห้าปัจจัยคือการประกอบส่วนเป็นอาสาสมัครจัดรายการการประกอบส่วนด้านวัตถุเงินคำการประกอบส่วนสนองข้อมูลข่าวสารต่างๆการประกอบส่วนในการรับฟังรายการของวิทยุและการประกอบส่วนในการตําหนิตีซุมในโอกาสเดียวกันนี้ ท่านอุัยสุรพรเจ้าแขวงแขวงขมวนได้กล่าวขอบใจต่อกับองค์การภู้ให้ทืนและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องสําหรับการประกอบส่วนที่สําคัญให้แก่วิทยุสุมสุนเพื่อเป็นเครื่องมืออันสําคัญในการเผยแพร่แนวทางนโยบายของพรรคและข้อมูลข่าวสารที่สําคัญต่างๆทั้งเป็นการประกอบส่วนเข้าในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของเมืองของแขวงโดยเฉพาะแมนการบรรลุเป้าหมายพัฒนาแบบเยนยงนักข่าว สถาน,นีนว,วมมิทยุแขวงคำมวนรายงาน